หลวงตาพูดถึงสุญญากาศกับอากาศนะคะ อันนั้นคืออุปมาอุปไมยของจิตใช่ไหมคะ พอดีเมื่อคืนเนี่ย ปกติล้มมาแล้วก็ปวดขาเส้นค่ะแล้วก็แต่ว่าอาการมีอยู่แต่จิตไม่ไปเสวย ไม่ไปเสวยเวทนานะคะ แล้วก็หลับสบายอะไรเงี้ยแบบว่าแบบเข้าใจเข้าใจเรื่องที่ สุญญากาศนั้นก็คือ จิตที่ ปล่อยวางอ่ะจิตที่เขาวางเป็นอัตโนมัตินะคะ เมื่อคืนนี้ก็แบบ สัมผัสท่านตั้งแต่อยู่ใกล้อาจารย์ใกล้หลวงตา
ก็อย่างนั้น ได้ได้ จิตที่ไม่ไม่ยึดมั่นถือมั่น
ค่ะคือมีอยู่อาการมีอยู่แต่ว่าทำอะไรใจไม่ได้คือมันเป็นแต่ว่าสัญญาเป็นแค่สัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี
จิตที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นหรือเป็นใจบริสุทธิ์มัน เออมันไม่มีอะไรปรากฏ ไม่มีอะไรมันเหมือนกับเป็นสุญญากาศของอวกาศ มันไม่มีอะไรเข้าถึงมันได้คือไม่ใช่ว่าเข้าไปถึงไปมีอะไรกันไว้มันทะลุไปเลย ทะลุไปหมดไม่มีไม่โดนอะไร จิตบริสุทธิ์หรือ จิตที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นหรือใจบริสุทธิ์มันก็คือ เวลาพอมีอะไรเกิดขึ้นมันทะลุใจไปเลยมันไม่มีใจไปรับแต่อาการมันมีอยู่แต่มันทะลุใจไป มันเหมือนกับเป็นสุญญากาศของอวกาศ มันทะลุไป มีอะไรเกิดขึ้นก็ทะลุไปหมด มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทำทำอารมณ์ ทุกปัจจุบันที่กระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจมันทะลุไป ทะลุใจไปเลย มันจึงเหมือนสุญญากาศของอวกาศเปรียบเหมือน อันนี้มันเป็น เป็นธรรมใจที่ ที่เป็นเหมือนสุญญากาศใจบริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์เนี่ยที่เป็นเหมือนสุญญากาศของอวกาศมันนอกนอกขันธ์ห้าไม่ใช่ขันธ์ห้ามันแตกต่างจากขันธ์ห้า ทางวัดป่าสายวัดป่าท่านเรียกธรรมธาตุ เป็นธรรมธาตุมันนอกนอกขันธ์ห้า พวกนี้ไม่ไม่มีอาการไม่มีอะไรปรากฏไม่ใช่ไม่ใช่อาการของขันธ์ห้าที่ปรากฏไม่ใช่วิญญาณขันธ์ที่เป็นรับรู้ต้องตาหูจมูกลิ้นกายใจและมีเจตสิก แต่นี่มันมันไม่มีผู้รับรู้ไม่มีเจตสิก มันมันมีแต่ความรู้แต่มันไม่ไม่มี เจตสิกเข้าผสม อันนี้มันเป็นความบริสุทธิ์คือรู้ว่าไม่ยึดขันธ์ห้า แต่ขันธ์ห้ากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจจะมีเจตสิกเข้าผสมมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ กระทบแล้วก็มีวิญญาณแล้วก็เจตสิกผสมวิญญาณ ทุกปัจจุบันก็จะมีวิญญาณรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจและมีเจตสิกเวทนาสัญญาสังขาร แล้วก็อนุสัยอาสวะกิเลสประกบ กับเจตสิกทุกปัจจุบัน แต่ธรรมชาติรู้ที่ไม่มันบริสุทธิ์เนี่ยธรรมชาติรู้ที่บริสุทธิ์เรียกว่าจิตบริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์มันเป็นเหมือนอวกาศ ของสุญญากาศของอวกาศนะ มัน ทุกอย่างมันทะลุไปหมดนะอาการของจิตเจตสิกในขันธ์ห้าที่ละเอียดที่สุดก็ทะลุ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเจตสีธรรมอารมณ์แม้แต่ร่างกายจิตใจที่เป็นขันธ์ห้าที่เป็นกิริยาอาการก็มันก็ ไม่ได้มันทะลุผ่าน ใจที่สิ้นยึดมั่นถือมั่นเป็นความเป็นสุญญากาศอวกาศไปเลยมันไม่ห่วงใยไม่กังวลขันธ์ห้านี้ขันธ์ห้าจะตายแตกดับ ใจนั้นก็ไม่มีความห่วงกังวลอะไร มันได้แต่รู้ว่า ขันธ์ห้าจะแตกดับแล้วรู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่มันไม่มีตัวตนของผู้รู้ไม่มีตัวตนของผู้ยึดมั่นถือมั่นไม่มีเจ้าของ อันนี้หลวงตามหาบัวยาสัมปันโนท่าน อธิบายไว้ชัดเจนว่ามันใจเนี่ยมันแตกต่างจากขันธ์ห้า มันต่างจากขันธ์ห้ามันไม่ใช่ขันธ์ห้าไม่ใช่กิริยาการขันธ์ห้าคือมันไม่ใช่เป็นการรู้ที่เป็นวิญญาณขันธ์แล้วไปรับรู้ต่อตาหูจมูกแก่ใจและมีเจตสิกประกอบแต่อันนี้มัน มันอาการของวิญญาณขันธ์ที่ทำงานร่วมกับเจตสิกทุกปัจจุบันขณะที่กระทบต่อตาหูจมูกแก่ใจมันทะลุใจไปเลย ใจมันว่างเปล่าไปเลยว่างเปล่าเป็นสุญญากาศของอวกาศเปรียบเหมือนเป็นสุญญากาศ เป็นความว่างของอวกาศไม่ใช่ความว่างของชั้นบรรยากาศมันในความว่างของอวกาศเนี่ย เสียงเสียงแสง สีอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ติดอะไรเลยมันทะลุไปมันไม่ติดมันไม่มีตัวรับไม่มีไม่มีมวลของปรมาณู ไปรับแสงสีเสียงเพราะฉะนั้นแสงสีเสียงไม่ติดอะไรในสุญญากาศในความว่างของของอวกาศ ใจที่บริสุทธิ์ก็เปรียบเหมือนนั้น ที่ท่านบอกว่าพอมัน สิ้นยึดแล้วจิตมันบริสุทธิ์และใจบริสุทธิ์แล้วมันก็กลับคืนสู่จักรวาลเดิมความว่างของจักรวาลเดิม ที่หลวงปู่ดูลย์อตุโลแม่อาจารย์ท่านกล่าวไว้ ว่าไม่เกิดไม่ธรรมที่ไม่เกิดไม่ดับเนี่ยมันคือนิพพาน เรียกว่าใจมันรู้แจ้งนิพพานหรือใจมีนิพพานเป็นอารมณ์ แต่ก็คือมัน นิพพานมันอยู่ที่ใจนั่นแหละ แล้วก็นิพพานมันก็เป็นอมตะ แต่พระเจ้าก็ไม่ได้ตรัสว่า ใจบริสุทธิ์นี่มัน พอขันธ์ห้ามันดับแล้วใจบริสุทธิ์นี่มันหายสาบสูญ แต่ก็ไม่ได้บอกมีอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามีเหมือนไม่มีไม่มีเหมือนมีเพราะพระองค์หนึ่งไปสอนท่านบอกว่ามีอยู่ตลอดเวลาพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก ดับขันธ์แล้ว มีอยู่ตลอดเวลา ก็ผิดอีกเรียกว่าว่าบอกไม่มีตลอดเวลาหายสาบสูญก็ผิดอีก มีเหมือนไม่มีไม่มีเหมือนมีคือมีมองแต่มองไม่เห็น ก็ผิดอีก เพราะนั้น จะเรียกว่ามีหรือไม่มีเรียกว่ามันมีอยู่มันก็ไม่ได้ปรากฏว่ามันมีอยู่ แต่เรียกว่าไม่มีอยู่มันก็มีอยู่ เพราะความ สุญญตาของอวกาศมันก็มีอยู่ มันก็เห็นมันก็รับรู้อยู่ คล้ายๆอย่างเงี้ย แต่สุญญตาของอวกาศมันไม่มีความรู้ แต่นี่มันมีความรู้ มันเหนือกว่าสุญญตาของอวกาศเพราะว่าสุญญตาอวกาศเนี่ยทุกอย่างทะลุไปหมดไม่ติดไม่มีติดเลยไม่ว่าแสงสีเสียงอะไรต่างๆหรือคลื่นพลังงานก็ไม่ไม่ติดมันทะลุไปหมด ไอ้ใจแท้ใจบริสุทธิ์เหมือนเนี่ยนั่นแหละมันทะลุไปหมด ไม่ว่าจะกิริยาการของขันธ์ห้าเองหรือว่า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่มากระทบภายนอกมันทะลุไปหมด มันมันทะลุไปเลยทะลุใจไปใจมันจึงไม่ใช่ขันธ์ห้าเพราะขันธ์ห้ามีอาการ แต่ใจแท้ใจบริสุทธิ์ไม่มีอาการมันทะลุไป ทะลุไปเลย ทะลุใจไปอะไรเกิดขึ้นก็อาการของใจอาการของขันธ์ห้ามีอยู่แต่มันทะลุใจไป ไม่มีตัวอย่างไว้ตอนที่มันมีที่ว่ามีเรื่องตัวอย่างมีคนที่ไปสอน ธรรมะอยู่ที่ที่ ริมพระเจดีย์ มหาเจดีย์แล้วก็ มีผู้หญิง เด็กเด็กผู้หญิงแต่งตัวสั้นๆโป๊ะๆไปเปื่อย ไอ้เข้ามาคุยด้วยอะไรแล้วก็มีอารมณ์กาม แล้วก็ขณะนั้นก็มีคนทำคุณไสยใส่ข้างหลัง พร้อมกันในเวลาเดียวกัน อารมณ์กามมันก็ทะลุไปเลย ทะลุใจไปใจมันว่างเหมือนสุญญากาศอวกาศ ไอ้คนที่ทำคุณไสยใส่ข้างหลังทำเป็นเหมือนอาวุธจำนวนมากๆพุ่งใส่อากาศฝ่าอากาศแทงมาข้างหลังแต่มันทะลุข้างหน้าไปเลย มันไม่ไม่มีตัวรับเลย ขณะนั้นโลกธาตุตั้งแต่จักรวาลโลกธาตุดับพลึบสนิทไปเลย แต่ตอนนั้นเนี่ยมันตอนที่มันยังมีอารมณ์เกิดขึ้นนั่นโลกธาตุมันยังไม่ดับแต่หลังโลกธาตุดับแล้วพวกนี้มันเข้าไม่ถึงเลย กิเลสอะไรต่างๆเข้าไม่ถึงคุณไสยอะไรเข้าไม่ถึง มันทะลุไปหมดไม่ใช่ว่าเข้าไม่ถึงมีอะไรไปกั้นไว้คือมันทะลุไปเลยทะลุไปหมดไม่มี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 อะไรไปรับเลย นิพพานมันก็อยู่ที่นั่นเนี่ย นิพพานมันก็อยู่ในนั้นที่ที่มันทะลุไปหมดที่ไม่มีอะไรไปรับนิพพานมันก็อยู่นั้นเพราะว่านิพพานคืออะไรก็คือไม่มีใครไปยึดอะไรให้เป็นทุกข์ นั่นแหละคือนิพพานนิพพานคือมันสิ้นยึดให้เป็นกิเลสตัณหานิพพานคือความสิ้นกิเลสหรือสิ้นตัณหาหรือสิ้นหรือไม่มีผู้ไปยึดให้เป็นทุกข์นั่นแหละนิพพาน ไม่ใช่เราไปยึดให้ตัวเราทำใจว่างๆไว้อย่างที่เนี่ยพวกนี้ปฏิบัติว่าเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยเชื่อไปทำให้ใจว่างๆแล้วไปยึดใจว่างๆใจไม่ว่างไม่ได้เลยแล้วก็เป็นห่วงร่างกายจิตใจกลัวมันจะตายแตกดับ เลยก็ฟังอะไรไม่เข้าใจก็ไปประคองรักษาความรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบายว่างๆไว้ตอนจะตายทุกข์มากนะทุกแสนสาหัส จนจะตายทุกแสนสาหัส เพราะว่าหลังไมค์มาขอต่อรองว่า ไม่ไม่เอาขอแค่ใจโปร่งโล่งเบาสบายโปร่งโล่งเบาสบายเป็นห่วงสุขภาพเป็นห่วงจิตไม่ดีอยากได้จิตดีๆอยากเอาแค่จิตโปร่งโล่งเบาสบายแต่จนตอนจะตายทุกแสนสาหัส เบื้องหลังของความตายทุกทุกแสนสาหัสกว่าเป็นมนุษย์หลายเท่ามากพวกเราไม่กลัว ไม่กลัวแต่แต่ชอบใจสบายเอาใจสบายไว้ก่อนอย่างอื่นไม่เอา ไม่กลัวเลยกลัวธาตุขันธ์จะเป็นจะกลัวจะเป็นไปอย่างไร พูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟังเนี่ยดื้อมากนะ หลายคนที่เป็นแบบนี้ดื้อมาก เอาแค่ใจสบายพอแล้ว ใจว่างพอแล้วกลัวว่าร่างกายจิตใจจะไม่สบายแล้วก็หนีไปหลบอยู่ในห้องว่างช่องว่างที่ใจสบาย